มีคนถามบ่อยนะคะ
ค่ะ
พูดถึงเนี่ยเรามาดูหลักฐานตรงหน้าอย่างคนที่ทานนมถั่วเหลืองกล่องเป็นประจำสองท่านนะคะ หล่อสวยไหมคะ
เห็นไหม เออ
หล่อนะคะอันนี้คือหลักฐานที่เห็นชัดเจนว่าจริงๆแล้วเนี่ยนมถั่วเหลืองกล่องนะคะมีงานวิจัยนะคะว่าถ้าเกิดว่าผลิตนะคะโดยที่ถูกสุขลักษณะนะคะใช้ความร้อนในระยะเวลาแค่สั้นๆนะคะแล้วก็ผลิตในห้องที่ปราศจากเชื้อและบรรจุภัณฑ์เนี่ยป้องกันไม่ให้ออกซิเจนเข้ามาได้จริงนะคะตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยเก็บตัววิตามินแร่ธาตุโภชนาการต่างๆได้ครบนะคะแล้วก็ปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นด้วยค่ะ
ใสไหมใส เออ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่างที่ผู้บริหารของเราก็ได้บอกไว้แล้วนะคะอย่าง Tetra Pak เนี่ยที่ได้เป็นคนที่ผลิตนมถั่วเหลืองกล่องเนี่ยก็บอกแล้วว่ามีการป้องกันถึง6ชั้นด้วยกันเพราะฉะนั้นในคุณค่าสารอาหารที่นมถั่วเหลืองที่ถั่วเหลืองมีเนี่ยมันก็ยังคงไว้อยู่ในกล่องได้อยู่นะคะงั้นมาถามนาเดียกันบ้างดีกว่าเราเป็นคุณแม่มือใหม่คุณแม่ทันสมัย
ค่ะ
การรับประทานนมถั่วเหลืองแบบกล่องเชื่อว่ามันจะให้ประโยชน์ยังไงกับเราบ้างคะ
สำหรับเดียเนี่ยง่ายๆเลยค่ะคือสะดวกนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดียพกใส่ติดรถไว้เลยค่ะแล้วลูกเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดไปไหนก็กระเตงไป
ค่ะ เออ
เวลาแม่ก็ต้องหิวบ้าง
ใช่
แม่ก็ต้องหิวบ้างแม่ก็หยิบขึ้นมาทาน
เออ
และทั้งนี้ทั้งนั้นเดียอยากให้เขาเห็นภาพนี้บ่อยๆมันจะเป็นการปลูกฝังว่าการกินนมถั่วเหลืองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวัน
เออ อ่า
อย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาเห็นบ่อยๆแล้วอ่ะเดี๋ยวฝึกให้เขาทานแบบกล่องอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเห็นแม่ทำเขาก็ทำตาม
ค่ะ เออ
อะไรประมาณนั้นก็จะเป็นการที่อ้าวแม่ทำเราอยากกินบ้างดูดไปดูดมากล่องเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะเด็กก็รู้สึกว่าสะดวกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเด็กก็จะต้องเลือก
เออ
บรรจุภัณฑ์แล้วก็ทั้งผลิตภัณฑ์ข้างในแล้วก็บรรจุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานสะอาดแล้วก็ได้รับการการันตีว่าปลอดภัยจริงๆนะคะเราก็ต้องศึกษา
เออ เออ นะ เออเห็นไหมนางเป็นคุณแม่ทันสมัยนะนางจะดูว่าอะไรที่เหมาะกับตัวเองอะไรที่ปลอดภัยสำหรับลูกโดยเฉพาะช่วงนี้รถติดนะรถติดมากๆนี้นะ
หิวนะคุณแม่ก็หิวบ้างค่ะของลูกเนี่ยเตรียมพร้อมของแม่เนี่ยเราพกไปเลยเป็นกล่องแบ่งกันกินสองคน
เออ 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 นะแล้วพ่อล่ะโอเคเพราะฉะนั้นลูกกินแบบกล่องไปแล้วแล้วพ่อกินแบบไหน
บ้าอันนี้เขาคุยกันที่บ้าน
เอาไม่พ่อก็กินแบบกล่องได้นะเดีย
อ๋อเหรออ้าวนึกว่าอีกเรื่องหนึ่งอ๋อ
เออ กินแบบกล่องได้นะเดียทะลึ่งอ่ะ
อ้าวก็พี่แม่หยอดมาก่อนน่ะ
คือพ่อกินได้ทั้งแบบกล่องแล้วก็แบบเต้านะคะได้ทั้งสองแบบ
ใช่ สดๆกินแบบกล่องเหมือนกันอันนี้เราก็จับใส่รถให้เขาไปเหมือนกันค่ะล้อเล่น
จะสดได้สดได้ เออแบบกล่อง อ๋อโอเค เห็นไหมแม่บ้านยุคใหม่นะให้ทั้งดูแลทั้งลูกและดูแลทั้งสามีสำหรับริทเองการดื่มนมถั่วเหลืองแบบกล่องมีประโยชน์กับเรายังไงบ้างคะ
ก็คือการดื่มนมถั่วเหลืองแบบกล่องอย่างแรกก็คืออย่างที่บอกคือสะดวกสบายนะครับอย่างที่ริทบอกว่าคือเวลาพักคาบริทมีแค่ประมาณ5นาทีนะครับรวมการหาของทานและการรับประทานการเข้าไปปัสสาวะอุจจาระอะไรเงี้ยนะครับให้เสร็จเรียบร้อย
เออ
คือเข้าห้องน้ำนั่นเอง
เออ
นะครับก็คือ แบบมันก็จะมีสหกรณ์อยู่ข้างล่างเงี้ยครับทุกวันนี้แบบว่าร้านขายของเราหาไม่ยากแล้ว
เออ เออใช่
หาได้ง่ายแล้วทุกร้านจะต้องมีนมถั่วเหลืองอยู่ในนั้นแบบกล่องอยู่ในนั้น
เออ เออ
เราก็แค่วิ่งลงไปนะครับหยิบมานะครับจ่ายเงินนะครับฉีกซองที่หุ้มหลอดอยู่แล้วก็เจาะแล้วก็ดูดได้เลยฮะ
เออ ขอบคุณค่ะ คุณนี่เป็นคนอธิบายแบบเห็นภาพจริงๆนะคะ
ครับ
ค่ะถึงขนาดดูดเลยนะคะไม่อธิบายตอนทิ้งด้วยเลยเหรอคะ
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้ครับ
ค่ะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นมันคือสะดวกสบายสำหรับเรา
ครับ สะดวกสบายได้ประโยชน์ด้วยนะครับจริงๆประโยชน์ของนมถั่วเหลืองเนี่ยมันก็มีมากกว่านั้นอีกเยอะยิ่งโดยเฉพาะคุณแบบผู้หญิงอย่างเงี้ยยิ่งมีประโยชน์นะครับจริงๆแล้วนะครับเพราะอย่างที่คุณหมอบอกคือมีเอสโตรเจนอยู่ในนั้นใช่ไหมครับ
เออ ค่ะ อืม
เอสโตรเจนก็คือฮอร์โมนเพศหญิงเนาะทุกคนทราบใช่ไหมฮะฮอร์โมนเพศหญิงคือ
เออ
ผู้หญิงเนี่ยจะมี เอาวัยหลักๆ3วัยนะครับ
เออเออเออ
1คือวัยก่อนวัยเจริญพันธุ์
อ่า
นะฮะ2คือวัยเจริญพันธุ์
อ่า
3คือวัย หมดประจำเดือน
เออ
ก็คือวัยทองใช่ไหมนะครับ
เออ โชคดีนะเรายังไม่ถึง เรายังอยู่ช่วงเจริญพันธุ์อยู่
คือไอ้ช่วงเจริญพันธุ์เนี่ยคือทุกคนในที่นี้คือเริ่มตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือนครั้งแรกเราจะสามารถสร้างฮอร์โมนได้สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนได้
เออ เออ ค่ะ
แต่หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยพอหมด ประจำเดือนหรือว่าวัยทองปุ๊บเนี่ย
เออ
เราสร้างไม่ได้แล้วนะ
เออ
แล้วเอสโตรเจนเนี่ยจำเป็นคือยังไงรู้ไหมครับอันนี้เป็นโรคที่เกิดขึ้นสำคัญกับที่ลิศเรียนนะครับคุณหมอลิศเรียนมาลิศไม่รู้ว่าปฏิบัติจริงเป็นยังไงนะฮะแต่ว่า
ครับ นี่ไง
ไม่ต้องเรียกพี่แล้วไม่ต้องเรียกคุณหมอ
อะไรอะไร อะไรหมอ
พี่
มาพี่เพ้ออะไรเนี่ย
เราเป็น เราเป็นน้องแค่น้องหมอพี่หมอกัน
อ๋อเหรอ
ใช่
เชียร์นะหมอ
ครับคุณพี่หมอครับ
เออ
ก็
ค่ะ
นะครับก็คือพอหมดประจำเดือนเอสโตรเจนเนี่ยเราจะสร้างแทบจะไม่ได้แล้วเนาะใช่ไหมครับ
เออเออ
ใช่ใช่ค่ะแต่ขอเสริมนิดนึงว่าจริงๆไม่ใช่เฉพาะผู้หญิง
คุณหมอนะครับ ฮะ
ผู้ชายก็จำเป็นสำหรับการทานนมถั่วเหลืองเหมือนกันนะคะแล้ว
เออ
ฮะ
ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งโปรตีนมีทั้งแคลเซียมวิตามินดีซึ่งทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยต้องการหมดนะคะ
ฮะ
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยในร่างกายของคนเราเห็นว่าเป็นผู้ชายไม่ได้มีแต่ฮอร์โมนเพศชายนะ
เออ
เรามีฮอร์โมนเพศหญิงในร่างกายด้วย
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะผู้หญิงอันนี้คือเรื่องจริงส่วนผู้หญิงก็ไม่ได้มีแต่ฮอร์โมนเพศหญิง
เออ
ถูกเราก็มีฮอร์โมนเพศชายด้วย
มีฮอร์โมนเพศชายในร่างกายด้วยนะครับแต่ว่าปริมาณมากน้อยจะแตกต่างกัน
เออ อ่า
ตามเพศของเรา
อ่า
นะครับก็คืออย่างเช่นการทานนมถั่วเหลืองเนี่ยคือ หนึ่งคือได้แคลเซียม
อ่า
แคลเซียมใช้ทำอะไรนะครับใช้เพิ่มเขาเรียกว่า bone density นะครับหรือว่า
อ่า
bone mass ของเราให้เพิ่มขึ้น
มวลกระดูกให้มันแข็งแรงมากขึ้น
ถูกต้องซึ่งการเก็บมวลกระดูกเนี่ยหลายๆคนคิดว่าอุ้ยเดี๋ยว60ค่อยไปกินนมก็ได้ยังทัน
โอ้ตาย
จริงๆไม่ใช่
เออ เออ
เราต้องเริ่มสะสม มวลของกระดูกเราตั้งแต่ตอนนี้
เพราะถ้าเรามีมวลกระดูกน้อยจะเป็นยังไงคะคุณหมอฤทธิ์คะ
พอถึงวัยหนึ่งช่วงหลังจากหมดประจำเดือนเนี่ยให้เราทำให้เรามีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุนสูงมาก
เออ
นะครับเพราะว่าตัวเอสโตรเจนเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการรักษามวลกระดูกของเราไม่ให้มีการสลายไป
เออ อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จำเป็นมากแล้วก็เป็นโรคที่เกิดขึ้นบ่อยมากกับผู้หญิงที่อายุเยอะๆใช่ครับ
โอ้โห ขอบคุณมากค่ะคุณหมอฤทธิ์ค่ะขอเสียงปรบมือให้เขาด้วยค่ะ ชอบอ่ะดูมันเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆเลยอ่ะเออ
มันค่อนข้างเก็บกดครับเพราะว่าบางทีเรียนมาแล้วมันแบบยังไม่ได้ใช้อะไรเลยพอมันมีโอกาสได้พูดมันเลยอยากบอกต่อให้กับทุกคนฟัง
อ๋อเหรอคะ ไม่ได้ใช้ เออ เออดีดีร้อนวิชาร้อนวิชา
จริงๆจริง
โอ้ยดี แต่มันเป็นประโยชน์นะเราให้เวลาลิเลคเชอร์อีกประมาณ3
ๆครับ
ชั่วโมงได้ค่ะ
พี่แม่อันนี้
หมดแล้วฮะ
อะไร
มีคำถามนะคะจะถามคุณน้องหมอกับคุณพี่หมอใน
ครับ ครับ
เออเออถามมา
ฐานะที่มีลูกชายนะคะ
เออเออเออ
แล้วก็
ครับ
เห็นว่าการดื่มนมถั่วเหลืองเนี่ยเน้นว่าผู้หญิงดื่มแล้วดี และจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายอย่างที่คุณหมอบอกดื่มแล้วก็ดี แต่ว่า ถ้าทานเยอะมันเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศหญิงมากเกิน
อ๋อเขาจะ
จะเป็นอะไรไหม
ไปไหมอะไรอย่าง
ไปเพิ่มไหมใช่ไหม
ค่ะ
นั้นอะไร
อันเนี้ย
เออ
อย่างเงี้ยค่ะ
สบายใจได้นะคะจริงๆแล้วมีงานวิจัยแล้วนะคะว่าในผู้ชายเนี่ยต่อให้ดื่มเป็นลิตรติดต่อกันเป็นเดือนนะคะแล้วก็เอามาวัดในเรื่องของฮอร์โมนหรือว่าไปวัดไปจนถึงปริมาณกับคุณภาพของอสุจิเลยเนี่ย
ค่ะ
ทุกอย่างไม่เปลี่ยนแปลง
อ๋อสบายใจได้
ก็ยังเชื่อ
จริงๆเห็นง่ายๆจากคนที่แบบเขาเป็นผู้ชายแต่เขาอยากเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะพยายามกินฮอร์โมนเพศหญิงถูกไหมฮะกินยาคุมอะไรอย่างนี้นะครับคือไม่งั้นถ้าเกิดเขาสามารถกินแล้วแสดงออกลักษณะทางเพศหญิงได้เขาก็มาดูดนมกล่องทุกวัน
เออเออ ใช่ เออ เออ
มันไม่ได้
ไม่ได้ไม่เกี่ยว
มันไม่ได้ไม่ได้ครับ
ไม่เกี่ยวนะเพราะฉะนั้นนมถั่วเหลืองก็สามารถให้ประโยชน์ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายได้แล้วก็ทุกเพศทุกวัยจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราพอได้รู้จักนมถั่วเหลืองกันมากขึ้นแล้วนะคะแล้วก็ประโยชน์ของนมถั่วเหลืองแบบกล่องกันมากขึ้นแล้วก็หวังว่าคนไทยเราเนี่ยจะเพิ่มปริมาณการดื่มนมถั่วเหลืองกล่องกันให้มากขึ้นอิ่มอร่อยแล้วก็สะดวกสบายอย่างนี้นี่เองนะคะก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดื่มกันเยอะๆค่ะวันนี้นะคะเราได้รับสาระความรู้และความบันเทิงจากทั้ง3ท่านจริงๆค่ะขอเสียงปรบมือให้กับแพทย์หญิงธิดาการุจิพัฒนกุลค่ะคุณอาเดียสนกุลค่ะและคุณฤทธิ์เดอะสตาร์ค่ะ
ครับ
คุณฤทธิ์ยังไม่ไปไหนแน่นอนนะคะตราบใดที่ยังไม่มอบเสียงเพลงให้เรานะคะยังอยู่ค่ะแต่ตอนนี้ขอเรียนเชิญคุณพรชัยเอกพงศ์พิสิทธิ์ค่ะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและการพัฒนาผลิตภัณฑ์บริษัทเตต้าแพคประเทศไทยจำกัดค่ะมอบของที่ระลึกให้กับทั้ง3ท่านค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญเลยค่ะเดี๋ยวเชิญมอบของที่ระลึกก่อนนะคะเรียนเชิญคุณพรชัยค่ะ ขอบคุณค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะ มอบให้กับ คุณหมอค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญถ่ายภาพกันค่ะ โอเคเอาละค่ะงั้นขอเรียนเชิญถ่ายภาพทั้ง3ท่านค่ะเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเรียนเชิญผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทเตต้าแพคประเทศไทยจำกัดนะคะ คุณรัตนสิริดิลกสกุลชัยค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ และขอเรียนเชิญตัวแทนจากดีน่าค่ะ เชิญค่ะ ขอเรียนเชิญคุณปริยพัฒน์ค่ะ ตัวแทนจากไวตามิลค่ะ และขอเรียนเชิญคุณพันวนาตัวแทนจากแลคตาซอยค่ะ เรียนเชิญค่ะถ่ายหนึ่งช็อตก่อนนะคะ โอเคค่ะ เชิญเลยค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับทราบนะคะ ประโยชน์ของนมถั่วเหลืองกล่องกันพอสมควรแล้วนะคะ เราจะได้รู้นะคะว่านมถั่วเหลืองกล่องนี่เวลารับประทานไปแล้วนะคะให้ประโยชน์กับเราอย่างไร สะดวกพกพาง่ายนะคะ สารอาหารครบถ้วนนะคะ เอาละค่ะอีกหนึ่งช็อตค่ะช็อตสุดท้ายค่ะ เรียนเชิญนะคะ ป้ายโลโก้ค่ะ เชิญค่ะ เอาละค่ะกราบขอบพระคุณนะคะผู้บริหารนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ คุณฤทธิ์นะคะ และคุณหมอผิงด้วยค่ะ คุณนาเดียยังอยู่กับดิฉันก่อนนะคะคุณ